เสียงไหม โอ้ บัตตันแล้ว
The future is bulletproof. The aftermath is secondary.
โอ้ยแสงให้น้องแสงเลย
It's time to do it now and do it loud. Killjoys, make some noise.
Drugs, give me drugs, give me drugs. I don't need it, but I'll sell what you got. Take the cash and I keep it. Eight legs to the wall. Hit the gas, kill 'em all. And we crawl, and we crawl, and we crawl. You be my detonator. Love, give me love, give me love. I don't need it, but I'll take what I want from your heart and I keep it in a bag, in a box. Put an X on the floor. Give me more, give me more, give me more. Shut up and sing it with me.
For my security.
เธอไปไม่ลาสักคำไม่ทันได้เตรียมใจมันกินมันนอนไม่ได้
หยุดก่อน ทำไมหรอ น้องมาแล้ว3 4น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อ
ตับ หยุดก่อนนะครับแต่อย่าเรียกชื่อผมซ้ำเดี๋ยวมันจะกลายเป็น
อยู่ทางใดล่ะเนาะเขารับน้องนี่ โอ้ยนั่นเด็กหน่อยไปถามมันเบิ่งกันนะ ลาลา อันเขารับน้องอยู่ทางใดก็ว่าน่ะ ทางคุณเสีย โอ้ย
ขอโทษนะ พี่อะอยู่ปี 3แล้วไม่ใช่น้อง
เอาไปเตี๋ยสวัสดีจ้า ขอบใจหลายๆด้วยจ้า
ห่วยบ่ฮู้ตินี่ว่าไผเป็นไผนี่
บทเพลงต่อไปบทเพลงต่อไปนอนน้อยนอนน้อยพร้อม3 4อึบอึบอาอา หยุดก่อน ทำไมหรอน้องมาอีกคนหนึ่งแล้ว แลนแลนแลน
คือพ่อถือกระเป๋าซอยเนี่ย
เอาถือซอยน้องแม่อีห่า
อามา น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ
มอย
น้องชื่อ
มอย
น้องชื่ออีมอยมักเฮ็ดค่ะ มักเฮ็ดค่ะ เฮ็ดแล้วสบายใจดีเฮ็ดแล้วสบายใจดีเฮ็ดแล้วสบายใจจัง บูมน้องพร้อมไปพร้อมไป
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ตื่ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาเด้อ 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 สามสี่
พวกเรามาชุมนุมร่วมใจรักสมัครสมาน วี
เธอเอาขอนั่งด้วยคนนะ โลกด้วย เฮ้ยเธอ ชื่อชะม้อยใช่ไหม นี่ฉันจับได้บัดดี้เธอนะ ฉันเลยซื้อพี่ตูนบอดี้สลัมมาฝาก
ขอบใจหลายๆโอ้กำลังอยากได้อยู่พอดีนะ
เอาไปทำอะไรล่ะ
เฮ็ดพวงกุญแจจากกระป๋องน้ำอัดลมนี่
เฮ็ดหยังต้องเฮ็ดมันด้วย
เอากับกระป๋องน้ำอัดลมมันหลายเนาะกินไปก็เสียเปล่าซื่อๆเฮาก็เอามาเฮ็ดเป็น พวงกุญแจ มันสิได้บ่ต้องเสียเปล่า เอาไว้ลดโลกร้อน
ทำยากไหมนี่
บ่ก็ลองเฮ็ดเบิ่งติล่ะเอาเฮ็ดช่วยกัน
ลองทำนะ
Yeah, come on, baby. So what we gonna do when you do it in the house, baby? Uh-huh, yeah. Come on, dog. So just get it on.
นึกถึงตอนนั้นเธอหันมา ใจของฉันมันสั่น ทำได้แค่เพียงหลบตา ยิ่งตอนที่เธอยิ้มมาทำเอาฉันนอนไม่หลับ เธอรู้มันบ้างหรือเปล่า
แล้วแล้วผลงานของเฮา
เสร็จแล้วทีนะชะม้อย เดี๋ยวเราไปแล้วนะ
ฝากแม่ถิ่มน้ำเด้อ
โอ้สาวชะม้อยน่ารักแท้ ชะม้อยชะม้อยเอามีอะไรมาฝากเธอแหละ นี่ บักพุทรา
มันโมเมนต์ของซ่า พัน
มันเป็นบักพุทราเป็นมะม่วง
แก แกว่าสองคนนี้เป็นอะไรกันหรือเปล่า
มันเป็นพุทรามันไม่ใช่เป็นอิสลามซาหรือว่าคริสซา
ไม่รู้สิ ไม่เป็นหรอกมั้ง แต่ถ้าเป็นก็แย่งมาเลย เพราะว่าฉันจะแย่งได้เหรอ
แค่ลมหายใจเธอคือทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวันจางจากใจ
เฮ้ยลูกชิ้นมา
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเลี้ยงไป
รอกูก่อน
ไป
โอ๊ยไปหมดเลยเพื่อกูเนี่ยละสัว
ชม้อย เรามีเพลงอะไรจะมอบให้เธอนะ ถ้าหากว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม มันอาจไม่พอไม่ซึ้งไม่สวยงามเหมือนเพลงทั่วไป
เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นแฟนกันจริงอ่ะ
สมมติคือแบบว่าจะบอกไงเนี่ย คือเราชอบเธออะ
ไม่นะไม่จริงอ่ะ
จริงนะ
บ้า
ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง ที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน ดังในใจความบอกใน กวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
เตง วันนี้เราไปเที่ยวบึงกันไหม
ไปก็ได้
โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไปรับนะ
โอเค
โอเค
แล้วฉันก็ได้รู้ว่าเธอนั้นสำคัญมากเพียงไร และฉันความรู้สึกช้าเพราะว่าตอนนี้เธออยู่แสนไกล คิดถึงเธอทุกครั้งฉันยังคงเสียใจและร้องไห้ ฉันคิดว่าจะไหวแต่เธอรู้ไหมฉันทำไม่ได้ ฉันเพิ่งเข้าใจ โลกที่ไม่มีเธอเป็นอย่างนี้โปรดกลับมานะคนดี เพราะฉันไม่มีเธอไม่ได้ ความหวานในใจฉันนั้นมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาด เธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว คิดถึงเวลาที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมาหาฉันทีได้ไหม เติมความหวานให้ใจฉันที